ท่านจะกล้าตายได้ไหมเดี๋ยวนี้เขากำลังเผาผีกองใหญ่ๆและเดี๋ยวนี้ก็มีแม่น้ำอยู่ที่ข้างนี้ท่านจะเดินลงไปว่ายน้ำให้มันตายข้างหน้าได้ไหม คนที่จะถึงจุดมรรคผลนิพพานนั้นต้องเป็นคนกล้าตายเสี่ยงตายจริงๆจึงจะถึงมรรคผลนิพพานชั้นพระอรหันต์ได้ พระโพธิละได้ทั้งนั้นเลยบอกมาเถอะกระผมจะทำ พอสามเณรน้อยบอกว่าเอองั้นก็ลองดูพระโพธิละนี่ให้ลงลอยไปให้ลงไปในน้ำลุยลงไปพอจะเปียกชุ่มชายจีวรท่านก็เรียกขึ้นมาให้บทพระกรรมฐานแก่พระโพธิละ <coughs> ทีนี้หลวงปู่จะบอกว่า ปริศนาธรรม ที่สามเณรให้แก่พระโพธิละนั้นได้สาบสูญไปจากพระไตรปิฎกของเราแล้วจึงตีไม่ได้ สามเณรน้อยจึงพูดเป็นอุบายขึ้นว่าดูก่อนอาจารย์โพธิละ ยังมีจอมปลวกอยู่อันหนึ่งมีรูอยู่เจ็ดรู มีเหี้ยเข้าไปทางรูอันหนึ่ง ให้ท่านปิดรูนั้นไว้เสีย มาจับเอาเหี้ยในระหว่างทวารทั้งสอง เห็นไหม ทีนี้พระโพธิละท่านมีปัญญาประดุจดังแผ่นดินท่านพอละพอละแล้วก็สอนกรรมฐานอื่นให้ด้วย ทีนี้หลวงปู่จะแปลให้ดู ทุกวันนี้เขาว่ามีจอมปลวกอยู่อันหนึ่งทุกสำนักนะ ไม่ใช่ทุกสำนักด้วยมีในพระไตรปิฎกด้วย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าตัวเองมืดบอดนั่นน่ะ ไม่สมควรจะไปแก้ไข พระอริยบุคคลท่านในสังคายนาไว้ยังถูกต้องที่สุด สามเณรองค์พระอรหันต์นั้นท่านให้กรรมฐานที่ถูกต้อง มีจอมปลวกอยู่หนึ่งก็ศีรษะของเรานี่เอง มีรูอยู่เจ็ดรูตาสองหูสองเป็นสี่แล้วจมูกสองก็เป็นหกแล้วเจ็ดก็เป็นปาก ให้มาจับเอาเหี้ยอยู่ในระหว่างทวารทั้งสองก็อยู่ตรงนี้เอง นี่คือปริศนาธรรมที่ถูกต้อง แต่ไปตรวจค้นในพระไตรปิฎกทุกวันนี้คงไม่มี เขาว่าเป็นอายตนะหกเขาตีไม่ออก เมื่อตีไม่ออกไม่สมควร ไม่สมควรหลวงปู่ว่าไม่สมควร จะทิ้งไปถ้าหลวงปู่ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกไว้เมื่อตั้งแต่อายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีนั้นคงจะแย่มาก หมายความว่าแย่มากไม่หมายความว่า ไม่กล้าที่ว่าเถียงพวกพระไตรปิฎกทุกวันนี้นะ ทำสังคายนายังไงไม่รู้ถึงไปถึงไปตัดออก ตัวเองไม่รู้ถ้าเจ็ดก็ให้เจ็ดถ้าแปดก็ให้แปดไปเก้าไปเก้าให้อยู่นั้นเลยตีไม่ออกก็ช่าง ผู้มีบารมีเกิดขึ้นมาในยุคสุดท้ายภายหลังนั้น จะมาตีให้ถูกอย่าลืมว่าอนาคตังสยาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นยังครองพิภพอยู่ จะมีพระอรหันต์หรือสาวกของโลกมาตีมาแก้ไขให้ถูกต้องได้ พวกเหล่านั้นอย่าไปแก้ไขเลยให้ปล่อยข่าวม้วนเท็จม้วนนี้ออกไป อย่างเช่นเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ก็ปล่อยไว้นั้นล่ะมีอยู่ในพระไตรปิฎก อย่าบังอาจไปแก้ไข สิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว อย่าไปถอดถอนสิ่งที่พระศาสดานั้น เรียกว่าบัญญัติไว้ดีแล้วนะ เรียกว่าอย่าไปเพิ่มเข้าไปอีกสิ่งพระศาสดาไม่ได้ตรัสไว้มันผิดตรงนี้แหละ อวดอุตริมากคนทุกวันนี้ ขอพูดตรงๆเลย คือว่าอันนี้ไม่ใช่ว่า เป็นการหมิ่นประมาทบอกให้รู้ตัวอย่างนายวสินอินทสลัด ท่านก็ว่า เป็นไอ้จอมปลวกอันหนึ่งมีรูอยู่หกรูเหมือนกันนะมีหกรูเท่านั้นองค์อื่นก็หกเหมือนกันมีแต่หกกับหก ทีนี้ใครจะอธิบายถูกท่านี้ ถ้ามันมีหกมันเป็นอายตนะหกมันจึงไม่รู้ใจ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้จะผ่านไปเลยการบรรการที่ว่าไอ้พระโพธิลานี้ท่านไปประพฤติธรรมกรรมฐานสามเณรก็บอกว่าไปห่างๆหน่อยนะเมื่อเรียนพระกรรมฐานแล้วให้ไปห่างๆไอ้อาวาสนี้สักประมาณหนึ่งกิโล พอสามเณรน้อยรู้เลยว่าพระโพธิลานี้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนี้เลย มีอินทรีย์แก่กล้ามาก จึงไปเพียรเพ่งฌานตอนนี้จะไม่อธิบายจะมารวบรัดรวบรัดอธิบาย เป็นประวัติของพระนันทะอยู่ตรงที่สุดท้ายให้ดู พระโพธิละท่านจึงไปเพ่งอยู่ที่เดียวอยู่ที่ใจจุดเดียว จึงขาดสันติดับลงได้ ขาดสันติอยู่ตรงนี้ปัญญามากมายกายกองมีสักปานใดก็ตาม ต้องให้ดับขาดสันติลงซะก่อนจึงจะถึงอนัตตาธาตุที่แท้จริงได้ อนัตตาธาตุที่แท้แท้แท้จริงนั้นไม่ใช่ว่าจะปลงสังเวชหรือกำหนดรู้เอาได้ ต้องให้มันขาดสันติซะก่อน อันนี้จะขอจบประวัติพระโพธิละขอย่อไว้ซะก่อน ทีนี้ต่อไปเป็นประวัติของพระอานนท์ พระอานนท์เถระเจ้านี้ตามข่าวก็บอกว่าโน่นท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่วันบวชปีที่แรกเลย จนกระทั่งที่ว่าพระบรมศาสดาของเรานี้ปรินิพพานไปแล้วสามเดือน ก็ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์แต่ประการใด จำได้ทุกบททุกสูตรทุกตัวอักษร ประมาณว่าสามเดือน ไอ้ที่ว่าหมายความว่าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วสามเดือนนั้นจะทำสังคายนาอย่างวันพรุ่งนี้พระมหากัสสปะนี้ก็เรียกคือว่าเตือนขึ้นทันทีทันทีเลยเตือนพระอานนท์อานนท์ กุมารกุมารอานนท์พระกัสสปะได้เรียกพระอานนท์นี่เรียกกุมารกุมารอานนท์ ไม่สมศักดิ์ศรีว่าเธอนี้เป็นพระอนุชาของพระบรมศาสดาแต่ประการใดทำให้เนินช้าไปได้ พรุ่งนี้จะเป็นธรรมวันธรรมสังคายนาแล้ว ให้เธอนี้ไปเพียรเพ่งให้ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ในวันนี้ ถ้าไม่ได้เป็นถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในวันนี้อย่ามาให้เราเห็นหน้าเป็นอันขาด นี่คือคำสั่งของพระมหากัสสปะ แต่พระอานนท์นั้นท่านไม่โกรธท่านไม่เกลียดท่านน้อมรับเอาขุมทรัพย์จากพระมหามหากัสสปะนี้ ไปเพียรเพ่งในคืนนั้นเลย คือบังคับอะไรไม่บังคับมาบังคับให้กันเป็นพระอรหันต์ในคืนเดียวมีไหม ในยุคปัจจุบันนี้จะทำได้ คงจะไม่มีซะแล้ว ดีไม่ดีก็เหลือแต่ศาลาแหละ ถ้าหลวงปู่ลูกสาวกโลกอุดรบังคับว่าให้พวกท่านทั้งหลายนี้ให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนนี้นะ คงเพ่นแน่นอนเขาไม่สู้แล้วไม่ไหวถึงขนาดนั้นพระอานนท์ท่านทำได้ ท่านก็เพียรเพ่งต่อสู้กันอยู่ที่ความคิดในหทัยอยู่ตรงที่ดั้งจมูกหักนี้ จนกระทั่งแต่หัวค่ำจนกระทั่งไก่ขันโอกโดกนั่น เรียกว่าเหนื่อยหน่ายแทบจะตายก็ไม่ได้บรรลุ ท่านจึงละอาแก่ใจ พอท่านที่ว่า ก็อยากจะเอนหลังลงนอนสักแป๊บเดียว ทีนี้มันติดพันมากนี่แหละคือตัววิปัสสนูสติแกกล้ามาก ไม่มีจังหวะเป็นทศนิยม ไม่มีอภิญญายังไม่ได้เกิดพลังฌานปรมาณูมโนมยิทธิ เมื่อเกิดพลังฌานพนมปรมาณูมยิทธิตอนที่ท่านจะวางตัวลงนั้น จึงว่าวิ่งวิ่งตัดกระแสทันที ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเอง นี่คือประวัติของพระอานนท์โดยย่อๆท่านทั้งหลาย ระดับปรัชญาบ้าบอคอแตก หรือว่าเขียนเอาอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งรวมทั้งหลวงปู่สาวกโลกอุดรด้วยนะรวมทั้งคนอื่นด้วย หลวงปู่ว่ายังจะไม่เท่าขนหน้าแข้งลวงของพระนนท์นี่ พอยังไม่เท่าไอ้ขนพระหน้าแข้งของพระนนท์ล่วงแต่ประการใด ท่านมีปัญญาถึงขนาดนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นี่หลวงปู่เอาเป็นคติเตือนใจว่า สามคน และ ประวัติของพระอนุรุทธะบรรลุธรรมเป็นอันขาดอย่างแน่นอน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น แต่หลวงปู่ไม่ได้ดูแหม่นดูหมิ่นดูแคลนใคร ไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะเอาไปอธิบายได้ เพราะเป็นข้อข้อลึกซึ้งมาก ประวัติของพระอนุรุทธะนั้นคือว่าจะกล่าวรวบรัดไปเลย พอท่านบวชแล้วท่านก็ไปเรียนพระกรรมฐานจากองค์พระสารีบุตรและก็เข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ป่าปากินวังสามิกทายบัน ทีนี้ก็เรียกว่าท่านก็ทำมาหมดแล้ว เรื่องที่ว่ากำหนดปล่อยวางตัวกำหนดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เห็นเป็นตามสมมุติบัญญัติซะก่อนนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยสมมุติบัญญัติตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปธาตุนามธาตุรูปขันธ์นามขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้ท่านกำหนดมาเกลี้ยง อสุภกรรมฐานหรืออะไรหรือการสามสิบสองท่านกำหนดมาหมดพระอริยบุคคลนั้นตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าเยื่อมันในสมองเหล่านี้เป็นต้นดีเสลดน้องเงือกเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อน้ำเยี่ยวเหล่านี้เป็นต้นท่านกำหนดมาเกลี้ยงทุกอย่างมันเอาไม่อยู่ถึงอย่างไรก็เอาไม่อยู่ ทีนี้ท่านก็เข้าไปบำเพ็ญเพียรอย่างหลวงปู่ว่าอยู่ป่าบาจีนวังสามิกไทยวัน ทีนี้จะไม่ได้ขึ้นนะ จะไม่ได้ขึ้นท่านกำหนดมามากแล้ว ท่านก็มาเพียรเพ่งอยู่ที่เดียวเลย ไม่ได้ขึ้นเหมือนญาณสิบหก คือไม่ได้ขึ้นว่านามรูปปฏิเฉทญาณ อย่างไงที่ว่าพระพุทธโฆษาจารย์แต่งไว้เมื่ออายุพระพุทธศาสนาได้เก้าร้อยปีเห็นไหม พระพุทธโฆษาจารย์ ท่านปลอมแปลงพุทธศาสนาได้ขนาดไหน พระภิกษุสามเณรทั่วแคว้นแดนไทยประมาณสามแสนลูกยังไม่รู้ว่าพุทธโฆษาจารย์นี่ปลอมแปลงเข้ามาทำลายพุทธศาสนาได้ ถึงขนาดนั้น นี่คือว่าความแยบยล คือว่าจิตวิญญาณของชาวพุทธของเรานี้ยังสู้เจ้าคุณได้ยังสู้พระพุทธโฆษาจารย์ข้างเก้าร้อยปีนะไม่ใช่พุทธโฆษาจารย์เมืองไทยของเรานี่ก็ขอให้รู้ไว้ ว่าเขาแปลงปลอมแปลงเข้ามา ทีนี้ภิกษุสามเณรชาวไทยก็เอาตามนั้นเลยว่างั้นเถอะ ชะลอยชะลอย ชะลอยพระพุทธโฆษาจารย์คนนี้ ท่านคงจะรู้แล้วว่าภิกษุสามเณรชาวไทยนี้เป็นคนปลอม ท่านจึงแต่งของปลอมโยนมาให้เลยพวกคนปลอมก็จะคุบเอาเลยว่างั้นเถอะ เรียกว่าของปลอมคนปลอมมันก็ชอบของปลอม แต่สาวกโลกอุดร อย่าหวังเลย อย่าหวังเลยในชาตินี้ คือว่าเรียนอยู่เหมือนกันมันมีข้อที่ว่ากังขาอยู่ในใจมันมีข้อกังขาอยู่ในใจ คือท่านอธิบายผิดนามรูปปริเฉทญาณ พอแปลออกมาแปลว่ารูปนามเห็นไหม มันไม่ถูกต้อง ถ้าว่านามรูปก็ต้องเป็นนามรูปอย่าเอามาเป็นรูปนามมันผิดคนละฟากฟ้าฟากดิน รูปนามหมายถึงว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นามรูปเป็นกูเป็นอีกจุดหนึ่งหลวงปู่จะอธิบายต่อไปจึงจะรู้นี่ขอให้เข้าใจ ทีนี้พระอนุรุทธะ ท่านก็เข้าไปเพียรเพ่งอยู่ในป่าบาจีนวังสักนั่นแหละ ขึ้นสู่เลยอุทยพยานุปัสสนาญาณ ปีชาคำหนึ่งเพียรเพ่ง เห็นความคิดของตนทั้งอารมณ์ คือเห็นสังขาร ความคิดของตนนี่ทั้งเกิดทั้งดับท่านเพียรเพ่ง สู้กันอยู่เช่นนั้นสังขารคือความคิด ไม่ใช่ว่าสังขารคือกายกับใจแต่ประการใด อันนี้ขอให้เข้าใจนี่คือฌานที่หนึ่งหรือญาณที่หนึ่ง ญาณที่สองพังคานุปัสสนาญาณ ท่านก็เพียรเพ่งต่อไปอีกปรีชาคำนึงเพียรเพ่ง เห็นอารมณ์ทั้งความคิด มีแต่เสื่อมไปสิ้นไปเพ่งอยู่จนจี้อยู่ตรงเดียวนี้ ขึ้นสู่ฌานที่สามหรือญาณที่สามพยตุปฐานญาณนี้คือว่า เพ่งเห็นความคิดของตน ทั้งอารมณ์ด้วย เป็นของน่ากลัวเป็นของมีพิษมีภัย เรียกว่ามันคิดเอาบ้านต้านเอาเมืองเป็นของน่ากลัวอยากจะดับลงมันสักหน่อยก็ไม่ได้ ข้อที่สี่ขึ้นต่อไปเลยตอนนี้คือว่าอาทีนวานุปัสสนาญาณเพียรเพ่งปรีชาคำนึงเพียรเพ่ง เห็นความคิดทั้งอารมณ์นี้มีแต่โทษมีแต่ภัยอย่างมหันต์ทั้งนั้นเลยไม่มีคุณแต่ประการใดเห็นไหมเขาลบลาฆ่าฟันอะไรล้วนแต่เป็นผลของจากความคิดนี้อธิบายพอย่อต่อไปนิพพานปัสนาญาณเพียรเพ่งปรีชาคำนึงเพียรเพ่งเห็นความคิดของตนนี้เป็นของน่าเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายที่สุดถ้าใครเบื่อหน่ายทางร่างกายนะถ้าใครเบื่อหน่ายทางร่างกาย หลวงปู่สาวกโลกอุดรนั้นให้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสองคะแนน ถ้าใครเบื่อหน่ายทางความคิด ทางอารมณ์นั้นไซหลวงปู่ให้ยี่สิบล้านคะแนน จะเข้าสู่แล้วจะเข้าสู่อริยมรรคจะเข้าสู่อริยผลแล้วนิพพิทานวัสนาญาณตัวนี้จะเข้าสู่แล้ว ต่อไปมุญจิตุกรรมจตาญาณนี้คือว่าปรีชาคำนึงเพียรเพ่งอยากจะพ้นอยากจะหนีจากความคิดแต่มันพ้นมันหนีไปไม่ได้ เปรียบเสมือนหนึ่งเขียดเชียนอยู่ในปากงู มันหนีไปไม่ได้มันอยู่กับตัวมันหนีไปไม่ได้ จึงเพียรเพ่งต่อไปขึ้นสู่ปฏิสังขารปัสนาญาณ เรียกเพียรเพ่งเรียกว่าเกิดธรรมคือว่าเกิดธรรมวิริยะคือว่าเลือกเฟ้นในธรรมหาทางอย่างถูกต้องที่สุดนี่ข้อนี้จึงเพียรเพ่งต่อไปขึ้นสู่สังขารเวขญาณ สังขารเวขญาณเพียรเพ่งต่อสู้อย่างเดียว คือเห็นทางสู้แล้วแต่นี้ท่านเรียนพระกรรมฐานมาแล้วพระอนุรุทธะนี่จากพระสารีบุตรท่านเรียนมาอย่างดีเพียรเพ่งเลยทีเดียว เพียรเพ่งอยู่จุดเดียวบังคับไว้จุดเดียว คนเราทุกคนนะเกิดมาในโลกนี้ คือว่าชอบคิดเลื่อยเปื่อยไปตามอารมณ์ จึงสูญเสียพลังงานของปรมาณูเปล่าๆโดยโดยไม่ใช่เหตุบางคนคิดมากจนได้เข้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์หรือโรงพยาบาลโรคจิตไปก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นคือปล่อยให้พลังงานปรมาณูนี่สูญเสียสูญสิ้นเปล่าๆเอามาทำประโยชน์อะไรก็ไม่หรอกไม่ได้ เอามาทำสติอันคมกล้าเป็นอริยมรรคสมังคีคือมรรคแปด รวมเป็นสติตัวเดียวมรรคแปดนี่เรียกว่าเอกายนมรรคมารวมอยู่ที่สติตัวอื่นก็มาผนึกอยู่ที่ตัวเดียวนี่แหละคือมรรคแปดของพระองค์มาอยู่ที่ตัวเดียว ต่อสู้ห้ำหันอยู่เช่นนี้ ทีนี้ตัวพอมาถึงสังขารเบกขาญาณนี้ ทีนี้พระอนุรุทธะเลยหลงกลนะตีเลยหลงกล บอกว่าวางเฉยในอารมณ์ทั้งปวง วางเฉยว่าเออเราก็มีปัญญาถูกต้องแล้วอันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคนเราเกิดมามีแต่ทุกข์กับทุกข์อันนี้ก็เป็นทุกข์เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ปล่อยวางว่างเปล่า นึกในจิตในใจของตนเราต้องอยู่ด้วยปัญญาดีด้วยปัญญาชอบอะไรเหล่านี้เป็นต้นท่านจึงเกิดธรรมะคือเกิดนึกถึงธรรมไอ้ปริปริสวิตกเจ็ดประการขึ้นมา ในฌานในญาณที่แปดนี่เองเรียกว่าข้อที่หนึ่งท่านก็นึกว่าธรรมนี้เป็นธรรมของผู้มีความปรารถนาน้อยไม่ใช่ของผู้มีความปรารถนาใหญ่ไพสูงข้อที่สองธรรมนี้เป็นของผู้มีความสันโดษยินดีด้วยของมีอยู่ไม่ใช่ของคนโลภมากข้อที่สามธรรมนี้เป็นของผู้สงัดแล้วไม่ใช่ของคนชอบคุกคีด้วยหมู่คณะ ข้อที่สี่ธรรมนี้เป็นของผู้มีปรารภความเพียรไม่ใช่ของคนเกียจคร้านข้อที่ห้าธรรมนี้เป็นของผู้มีสติตั้งมั่นไม่ใช่ของคนสติหลงข้อที่หกธรรมนี้เป็นของผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ใช่ของคนจิตใจโลเลข้อที่เจ็ดธรรมนี้เป็นของผู้มีปัญญาดีไม่ใช่ของคนปัญญาทราม พระอนุรุทธะมาติดเอาตัวตัวนี้นึกว่าตัวเองสำเร็จเป็นพระอรหันต์เห็นไหม มาติดอยู่ตัวนี้แหละตัวปัญญาดีๆตัวญาณังนี่แหละมาติดอยู่ตัวปัญญาดีๆคือปัญญาปล่อยวางว่างเปล่าตถตามาติดอยู่ตรงแค่นี้ไปไหนไม่รอดเลย พอดีพระพุทธองค์นั้นพระองค์รู้วาระจิตของพระอนุรุทธะ ท่านจึงเสด็จไปเตือนบอกว่าอนุโมทนาด้วยอนุรุทธะ แต่ไม่ใช่พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าอนุรุทธะ การตรัสรู้ของเราตถาคตนั้นก็ต้องอยู่ด้วยปัญญาดีเหมือนเธอนี่ฝ่ายโลกีอย่างนี้แหละอนุรุทธะ พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสเช่นนั้นนี่ พระองค์ก็บอกว่าต่อให้ทำต่อไปอีกอนุรุทธะ ยังมีอีกข้อหนึ่งข้อที่แปด ให้บริกรธรรมนี้เป็นธรรมที่ไม่ให้ทำให้เนิ่นช้า ไม่ใช่ธรรมของผู้ยินดีในทำให้เนิ่นช้าเรียกว่าเพ่งให้มันขาดมันดับสันติลงไปนะ คือว่าความคิดและจิตใจเนี่ยให้มันดับไปพร้อมกันแต่มันทำไม่ได้ คนยุคปัจจุบันอินทรีย์ยังหย่อนทำไม่ได้ดับลงไม่ได้เลย ทีนี้พระอนุรุทธานั้นเป็นเชื้อโพทองซะด้วย พอท่านรู้วิธีเพ่งเข้าทีเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ดับขาดสันติลงไปเลย นี่จึงได้ถึงเป็นพระอรหันต์นี่ก็ขอให้เข้าใจการบรรลุธรรมของไอ้พระอนุรุทธะนี่เฉียบขาดมาก และไอ้ที่ชฎิลสามพี่น้องก็เหมือนกัน ทำไมจึงว่า สามชฎิลทั้งสามพี่น้องนี่สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้พร้อมกันแบบเดียวกับพระอนุรุทธะแต่ท่านบอกเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ญาณที่หนึ่งถึงญาณที่แปด พอญาณที่แปดเตรียมตัวได้เลย พระพุทธองค์ท่านก็ทรงตรัสบอกอันนี้รวบรัดนะ ชฎิลทั้งสามพี่น้องสำหรับอาทิตตปริยายสูตรนั้นเป็นธรรมที่ว่าทำให้ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดไปชั่วครั้งชั่วคราวปราบนิวรณ์ธรรมลงไปเท่านั้นมาตรัสรู้ด้วยญาณวิปัสสนาญาณเก้าเหมือนกัน นี่ไอ้สำหรับชฎิลทั้งสามพี่น้องพอถึงขึ้นญาณที่แปดท่านก็เตรียมพร้อมเลยบอกชฎิลทั้งสามพี่น้อง ให้เพ่งกลับไปเพ่งดูกองฟืนกองไฟ ให้เพ่งกลับมาหมายความว่าให้เพ่งกลับย้อนมาเปรียบเสมือนหนึ่งลูกธนูอาญาสิทธิ์หลุดออกจากแหล่งชฎิลทั้งสามพี่น้องหนึ่งพันสามคนนั้น ดับจิตดับใจลงได้ในวิถีบัดดลนั้นเอง ถึงขนาดนั้นเลย นี่พวกเราเราท่านทั้งหลายมีแต่ลูกๆคำกันในยุคปัจจุบันนี้จึงถึงไหนไม่ได้เลยอันนี้ก็ขอให้เข้าใจในประวัติที่เล่ามา เพราะว่าเล่ามาอย่างรวบรัดจึงถามเป็นขั้นตอน ทีนี้จะขึ้นสู่ประวัติของพระอริยบุคคล ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่อีกพระองค์หนึ่งซึ่งมีพระนามว่าประวัติของพระนันทะตอนบรรลุธรรมด้วย จะเป็นประวัติที่ละเอียดที่ผ่านมาหลวงปู่อธิบายผ่านมานั้นจะละเอียดอยู่ในประวัติพระนันทะตามข่าวพระตามข่าวในพระไตรปิฎกนั้นก็คงไม่มีสาวกองค์ไหนๆหรอก อยู่ในครั้งพระพุทธกาลนั้นจะได้รับความระบมขมขื่นเหมือนประวัติของพระนันทะซึ่งเป็นพระอนุชาของพระบรมศาสดาของเรานั่นเอง ตามข่าวในพระไตรปิฎกนั้นก็บอกว่าพอเจ้าชายนันทะแต่งงานในวันนั้นนะพระองค์ก็จับไปบวชในตอนเช้าของวันนั้นเลย ยังไม่ได้เข้าคืนยังไม่ได้ข้ามคืนข้ามวันอะไรเลย เพิ่งเสร็จจากบายศรีสู่ขวัญไปหยกหยกยังไม่ได้ข้ามวันข้ามคืนอะไรเลยไม่น่าจะให้ข้ามวันข้ามคืนสักคืนสองคืนหน่อยก็ไม่ได้ เล่นเอาเจ้าชายนันชันเจ้าชายนันทะเสียเงินสินสอดทองมั่นฟรีๆไปตั้งหลายสิบหมื่นเพราะนางสาวชนบทกัลยาณีนั้นก็เป็นเชื้อพระองค์เหมือนกันท่านคงแต่งงานหลายสิบหมื่นแต่พระไตรปิฎกบริจารเลยก็ไหวคงไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่าท่านแต่งกันกี่สิบหมื่นท่านทั้งหลายลองวาดมโนภาพลองดูสิว่า พระนันทานั้นท่านจะได้รับความปวดร้าวระบมขมขื่นฝืนจิตฝืนใจเพียงไร ก็ประตูวิมานกามเมืองสวรรค์นั้น กำลังจะอาเปิดรับลมล่ออยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีอันเป็นไปทำให้ เสียหลักหัวหมุนจนได้ว่างั้นเถอะ ถ้าเป็นอย่างเราเราท่านทั้งหลายผู้ไม่มีบารบารมีธรรมจริงๆเราใส่นั่น ถึงฝนจะตกฟ้าจะพาอาหารจะกินแผ่นดินจะถล่มทลายหนูก็คงจะไม่ยอมละมังท่า ดีไม่ดีก็ไม่เอาด้วยมรรคผลนิพพานมันเอาอยากเอาเย็นก็เลือนักเลือหนานี่มันถึงขนาดนั้นนี่ประวัติของพระนันทะและตามข่าวแล้วก็ไม่เห็นว่าพระพุทธองค์นี่บอกให้เจ้าชายนันทะ กำหนดรู้เรื่องรูปนามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อยู่เป็นยี่สิบปีสามสิบปีอะไรเลย ต่อกำหนดอยู่แล้วก็ขออภัยทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงปู่ไม่ได้จ้วงจากพุทธคำสอนถูกต้อง ท่านเรียนอยู่หรอกเรียนยี่สิบวันสามสิบวันหรือว่าเป็นเดือนอะไรทำนองนี้คงไม่เกินเดือนอะไรทำนองนี้ท่านมีปรีชาญาณเปลื้องปราชญ์ชาติบัณฑิตอยู่แล้วพระนันทะซึ่งเป็นพระวิชาของพระองค์นั้นและตามข่าวในพระไตรปิฎกนั้นก็ไม่เห็นบอกก็ไม่เห็นบอกว่าพระองค์นี่ตัดให้เจ้าชายนันทะนั้นหรือพระนันทะ กำหนดพุทโธสัมมาอรหังปล่อยวางตัวกูยุบหนอพองหนอ หรือกำหนดไอ้ใสในใส ใดๆทั้งสิ้นพระองค์ไม่ไม่ได้สอนเช่นนั้นรับรองรับรองรับรองได้เลย คนนั่งสวิงสวัยจะเป็นลมจวนเจียนจะเป็นลมตายอยู่เรามาคิดถึงเมียนะ ลมลอดจากจวนเจียนจะเป็นลมตายอยู่แล้วถ้าจะไปมัวเพ่งลูกแก้วอยู่ในพุงขี้พุงเยี่ยว เป็นสิบปียี่สิบปีรับรองรับรอง หรือจะไปกำหนดว่ายุบหนอพองหนอหรือรู้หนอรู้หนอเช่นนั้นรู้เมียในเมียอะไรทำนองนี้รับรองรับรอง นันทะก็นันทะเถอะนะ ถ้าไปกำหนดอยู่เช่นนั้นเดี๋ยวกำหนดไปกำหนดไปหนอมาหนอมามันก็โลกก็จะแตกสลายเกิดหูตาลายก็แผ่นดินแผ่นฟ้าหวั่นไหวไปมาจีวรกระยุกกระจายเลยเรียกก็ไปเอาละเว้ยมรรคผลนิพพานมันเอาเย็นเอาเอาอยากเอาเย็นเรือนักเรือหนาเรือฟ้าเรือดินหรือก็เพ่นออกจากห้องกรรมฐานเท่านั้นเอง ต่อแต่นี้ไป <coughs> ขอให้ท่านทั้งหลาย จงจำบทพระกรรมฐานของพระนันทะไว้ให้ดีๆ ผลไม้ย่อมไม่หล่นไกลต้น เม็ดฝนย่อมไม่หล่นไกลดิน เชื้อโพทองต้องเกิดมาฆ่าราชิน ถึงชีวินจะสิ้นจับดับก็ยอม ด้วยพระบรมศาสดาพระองค์ได้ทรงรู้วาระจิตอันเป็นราคะจริตของพระนันทะนั่นแหละ เพราะด้วยพุทธานุภาพพระองค์จึงพาพระนันทะนั่นแหละ ไปเที่ยวชมสาวงามเมืองสวรรค์ตามชั้นต่างๆในเทวโลกพระองค์ใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง แต่พระนันทะไม่รู้พระอุบายของพระองค์แต่ประการใด ทีนี้เพื่อเมื่อพระนันทะได้ไปเห็นสาวงามเมืองสวรรค์ตามชั้นต่างๆล้วนแต่มีผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสะดุดตาสะดุดใจสะดุดตาล้วนแต่มีใบหน้าสีแดงและเลือดเหมือนดั่งเท้านกพิราบ พระนันทะ ได้หลงเสน่ห์หรือว่าซึมซาบในเสน่ห์มายาของนางทิพย์นางแก้ว ล้วนแล้วแต่เป็นอิทธิรัตนเทวาสาวงามแดนสวรรค์ ตอนนี้พระนันทะ หลงรักหลงใคร่อยากได้อยากเอาในสาวสวรรค์จนหลงลืมเมียเก่าไปเสียสิ้น ทีนี้พอดีได้โอกาส พระบรมศาสดาของเราก็ตรัสถามว่านันทะ สาวสวรรค์นี่สวยไหมสวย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 ไหมครับ เธออยากได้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 ไหมอยาก เธออยากได้จริงอยากได้จริงไหมอยาก คือสวยมาก เออถ้าอยากได้จริงต้องตั้งใจประพฤติพรหมพรหมจรรย์ตถาคตจะเป็นตัวประกันให้ ทีนี้พอกลับมาถึงเมืองมนุษย์แล้วนะ พระนันไอพระองค์นี่คือตรัสสั่งให้เจ้าชายนันทะไปหาเพ่งดูกะเลวละซากศพที่เขาทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ในป่าช้านครสาวัตถีนั่นเอง เพราะสมัยนั้นถ้าเป็นศพคนยากคนจนหรือเป็นไอ้คนธรรมดาดีเมื่อตายแล้วเขาก็จะหามไปทิ้งไว้ป่าช้าเฉยๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจถึงจะกำหนดอย่างไรมันก็เอาไม่อยู่ จึงมาทำเป็นเป็นฌานทีนี้เริ่มเริ่มต้นเลย เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมฌานนั่นแหละ เริ่มต้นตั้งแต่ปฐมปฐมฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาประกอบด้วยองค์ห้า วิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิจารก็บอกโอ้ ไอ้ศพเจ้านี้ตั้งแต่ยังไม่ตายนั้นก็คงสวยโสภีเลิศล้าเลิศวัตบี เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้ขึ้นอืดแต่พองมีแต่น้ำเลือดน้ำหนองมีพยาธิซอนไซเจาะกินตามร่างกายเจาะกินตามเครื่องเพศดูไม่ได้ได้เลย ท่านก็เพ่งดูอย่างกรุกกิจเลยนี่คือว่าเพ่งซากอสุภะเป็นอารมณ์นี่คือฌานที่หนึ่งขึ้นสู่ฌานที่สองปล่อยวิตกวิจารเหลือแต่สุขเหลือแต่ปีติสุขกับเอกัคคตาเหลือเป็นองค์สามองค์สามนี่ฌานที่สองเมื่อฌานที่สามนั้นก็เรียกว่าขึ้นสู่แล้วตติฌานเหลือแต่สุขกับเอกัคคตารวบรัดไปเลยฌานที่สี่ ขึ้นสู่แล้วปล่อยสุขเหลือแต่ตัวเอกัคคตารมณ์คืออุเบก ประกอบไว้ด้วยอุเบกขาและตัวอัปปนาสมาธินั่นเองตัวอปเอกัคคตารมณ์อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ <coughs> ตัวพระนันทะนั้นนี่แหละท่านเพ่งอย่างลุกจิตเลยทีเดียว คือว่าทำให้เป็นนิมิตคือว่าเป็นปฏิภาคนิมิตตอนนี้ถอยออกมาแล้วก็ได้ จึงปราบนิวรณ์ธรรมลงได้ในฌานที่สี่นี่เอง คือว่าเกิดสังเวชสลดใจเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเอามาเปรียบเทียบน้อมเป็นโอปนยิโก คือว่าน้อมเข้ามาดูเปรียบเทียบกับร่างกายของตนเองและร่างกายของคนตายเนี่ยท่านทำได้ถึงขนาดนั้นดึงก็มาได้ ไม่ได้ผลักออกเหมือนพวกสับเปลือ คือเพ่งเปรียบเทียบร่างกายทุกส่วนสัตว์คนตายก็คือเราเราก็คือคนตายมันเป็นเหมือนกันเช่นนี้เองนี่ท่านก็ถึงแล้วในฌานที่สี่นี่นี่ว่าฌานนี้ปราบนิวรณ์ธรรมลงได้ในฌานนี้เอง จึงได้เอ่ยเป็นบทกลอนที่หลวงปู่แต่งขึ้นไว้ว่า ดูเอาเถิดการเวียนเกิดของชาติภพมันเป็นหลุมฝังศพอันกว้างใหญ่ พวกสัตว์หลงลงเวียนว่ายเกิดตายไป เกิดเท่าไหร่ก็ได้ฝังทั้งโลกา สัตว์กามห้ายังหาเกิดกันทุกภพโลกก็คือหลุมฝังศพอันกว้างใหญ่อันใหญ่หลวงยังวิ่งแล่แส่เข้าหามายาหลวงคนทั้งปวงจึงล่วงจมถมลาคีคนโลกนี้ไม่มีใครเป็นของใคร ธาตุกายใจไม่มีใครเป็นเจ้าของคนเรารักปักใจเอาเข้าครอบครองที่สุดต้องตายพลัดพรากจากโลกีโลกัปปีมีนามว่าโลงฆ่าสัตว์ดังถูกมัดรัดคอหอยคอยประหารมัจจุราชอำนาจใหญ่ใจสามารถมันสังหารประจานหน้าฆ่าทุกคนโลกนี้หรือคือสุสานผานเผาตน ถึงทุกคนจะร้องขอก็ต้องเผา ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นของเรา ขอให้เจ้าเฝ้าสอนจิตคิดให้ดีโลกใบนี้คือป่าช้าฆ่ามนุษย์ในที่สุดก็ต้องเผาตัวเราแน่มัจจุราชประกาศไว้ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเที่ยงแท้คือต้องเผาเราทุกคนคนเรานั้นมันเป็นของต้องตายหาสัตว์ทั่วหน้าเกิดมาตายมาหลายสิ้นไม่มีใครได้เป็นอยู่คู่ฝาดินต้องดับดิ้นสิ้นซากจากกันไป สัตว์น้อยใหญ่ได้บายหน้าหาความตาย คนทั้งหลายไม่มีใครได้สมหวังทั้งคนรักทั้งคนชั่วตัวชิงชัง อนิจจังทั้งหญิงชาย ตายจากกันพระนันทะได้เกิดสังเวชสลดใจขึ้นมาแล้วในฌานที่สี่นี่เองปราบนิวรณ์ธรรมลงได้ท่านไม่ได้ที่ว่า ท่านไม่ให้ไม่ไม่ให้มันตั้งหลักไม่มีโอกาสเพราะนิวรณ์ธรรมนี้คือคือปราบลงได้เหมือนหินทับหญ้าเท่านั้นเอง